มาจ้าเฮามาตัดดอกเห็ดกันเลยเด้อค่ะพี่น้อง เริ่มจากดอกนี้เลยค่ะเมืองจากงามค่ะงามแน่เนาะค่ะ อันนี้ก็บ่มีของเจาะเฮาก็ตัดออกนิดเดียวเนาะค่ะ นี่จ้าเสร็จแล้วค่ะงามบ่จ้า ดอกที่สองค่ะอันนี้เก็บแป๊บเดียวได้จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานคือเก่าเนาะค่ะ มึงจ้ะ สุดยอดความงามเลยจ้ะพี่น้องพูดนะ ดอกนี้นะคะ ดอกนี้นี่เพิ่งออกเลยนะจ้ามึง ผมมีอีหยังจอดจักน้อยเลยเนาะค่ะ อุ้ยมีอยู่นี่เห็นบ่จ้ะ เสียนดินนะคะถ้ากระตัดเพิ่นออก นี่ค่ะงามๆเลยจ้า มึงพี่น้องดอกใหญ่ของ